ตัวรถอะไรก็จริงนะแต่ไม่มีการซื้อ แต่ป้าจะบอกว่าคุณคะ ถ้าคุณได้ซื้อไปคุณไม่ได้ใช้ เพราะราคามันไม่แพงและมันไม่สวย แต่คุณก็ได้ช่วยชาวบ้านช่วยชุมชน ชาวบ้านมีงานทำแล้วคุณไปฝากกับใครก็ได้ข้างบ้านข้างอะไรนะคะเพราะว่าถือว่าคุณได้ช่วยเราแล้วค่ะบางทีลงมาหนึ่งคัน
เห็นไหม นี่
เราไม่ได้กลัวว่าห้องน้ำเราจะเต็มหรอกนะคะ แต่อยากให้คุณซื้อติดมือติดอะไรไปบ้างดิฉันเคยแนะนำกันอย่างนี้ค่ะว่ายินดี
ดีมากดีมากม
ยินดียินดีที่จะ บีริการตรงนี้
ท่าน ผู้นำทั้งหลายที่เข้าใจอะไรอย่างนี้ดีมาก
ค่ะ
ทำอะไรแล้วก็ปรึกษาท่านคณะการอำเภอวางแผนร่วมกันขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ถือว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว นะ
ก็จะบอกค่ะว่าของที่เห็นในร้านเนี่ยไม่ใช่ที่ฉันทำคนเดียว มีตั้งแต่เด็กอายุ
อืม
เรียนป .4 ถึง 70-80 อายุนะทำนั่งกันทำกันทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อเชิญค่ะ ของบางอย่างก็ต่อราคาหนักเกินไป เราก็บอกว่าอุ๊ยร้อยไม่เสร็จหนึ่ง